สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สามร้อยสี่สิบสอง บวก ห้าสิบห้า บวก สิบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบ ห้าร้อยห้า บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สองร้อยแปดสิบเจ็ด บวก สิบสอง บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ห้าร้อยสามสิบสอง บวก หกสิบสอง บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า สี่ร้อยแปดสิบหก บวก สิบสอง บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บวก ยี่สิบสอง บวก สิบเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สองร้อยสี่สิบเก้า บวก สี่สิบเอ็ด บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด แปดร้อยสามสิบเจ็ด บวก หกสิบสอง บวก สิบห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า หกร้อยห้าสิบห้า บวก สี่สิบสอง บวก สิบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บวก ยี่สิบสาม บวก สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ สี่ร้อยเก้า ข้อที่สองตอบ ห้าร้อยห้า ข้อที่สามตอบ สามร้อยสิบ ข้อที่สี่ตอบ หกร้อยห้า ข้อที่ห้าตอบ ห้าร้อยเก้า ข้อที่หกตอบ หกร้อยสิบหก ข้อที่เจ็ดตอบ สามร้อยหนึ่ง ข้อที่แปดตอบ เก้าร้อยสิบสี่ ข้อที่เก้าตอบ เจ็ดร้อยเก้า ข้อที่สิบตอบ สี่ร้อยห้า
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆกับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ